กะมือวานมีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นกับมาเนาะครับน้องงวดต่อไปให้เป็นเฮาเด้อ อาจารย์ก็ ว่าศูนย์นี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เลขก็มีเข่ามีหลุด
ครับ
กะถ้าหลุดก็คือหลุดถ้าเข่าก็คือเข่าเด้อ
ครับ
กะให้ตามต่อจนก็เขาติดตายจากกันนะครับ แล้วก็จำคำผมไว้ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ แปดงวดแล้ว มันก็แปดงวดแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วมาแล้
มาแล้ว
ว
ปาดไฟปานอยู่เทิงสวรรค์บัดนี้นี่ ดีนะคะสวัสดีนะคะ เอาไม่ยังละบัดนี้ โชคดีได้บุญ
จ้า
ปานเทิงสวรรค์บัดนี้
อืม
มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ไอเอาเทียบผลไม้ออกก่อนนะ
คนละแชร์คนละแชร์
ถูกก้อนอะไรครับ
แชร์เด้อพี่น้อง
จากที่ตั้ม
ได้ยินเด้ เอฟซีข่อยก็ได้ยิน
เป็นจังใด ไปเอาไม้อ๋อไป เดี๋ยวเบิ่งแท่นก่อนนะ
วันนี้อาจารย์จะใช้มัคคโลเลยนะคะ
อ๋อใช่วันนี้
อ๋อ เอาเข้ามาขอพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็คนละแชร์คนละแชร์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
วันนี้คนเยอะมาก
เอฟ ซี นะครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ขอคนละแชร์นะครับ
โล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 
อ่า
สวัสดีทุกคนนะครับเด้ออาถามคำแรกเลย
ครับ
ถึกเลขบ่ถึก เอาอีกเทื่อนึงเด้อ โอ้ พี่น้องหลายๆนะครับอาจจะดูแลว่าทั่วถึงนะครับนี่แหละคำทำนายพ่อที่บอกว่าเมื่ออายุสามสิบปีจะดังและมีชื่อเสียงถึงขั้นคนเข้าไม่ถึงผมเข้าใจแล้วเมื่อนี้
ครับ
อ่าเรื่องแฮนะครับนะเรื่องแฮนี่เดี๋ยวซุมผมสิไปเอาขบวนมาจากนาอำเภอ ผู้ใดที่ไปบ่ได้ก็รอแฮอยู่หน้าร้านกาแฟแฮมาร้านจอดรถอยู่นี่นะครับเด้อเดี๋ยวอาจารย์จะไปเอาขบวนมาเพราะว่าถ้าไปเมื่อนี่ก็น่าจะบางคนก็อาจจะบ่สะดวกเนาะเพราะว่าคนเฮาหลายครับ ครับแล้วก็เฮาท่ายอกยอกอยู่นี่ล่ะผู้ใดเว้าหยังก็ปูไว้ก็เต้นเด้อ
สิป้อนรัดค่ะสิป้อนรัดอยู่ปาก
ครับผู้ใดท่าอยู่นี่ก็ได้ยังบ่เมื่อยเจ้าของห้องน้ำห้องไหนก็อยู่ลานจอดรถเด้อครับเด้อ โอ้มีแต่ทางไก่กระไรเนาะครับเนาะ <laughs> มาคิดคือดับบัดนี้
พี่น้อง เอฟ ซี เป็นตาสะออนหลายนะเพิ่นนะพุ่นน่ะ
เอาโทรศัพท์ดับบัด
เต็มอยู่
วันนี้เยอะมากนะพี่ เยอะเยอะสุดๆเลย
ครับพี่น้องหลายครับ
อยู่ข้างนอกอีกมันบ่ค่ะ
มาเป้าหมายเดียวกันค่ะ
ข้างนอกเข้ามาบ่ได้ครับ
เป้าหมายเดียวกันคือมาขอมารวยมารวย
ข้างนอกเข้ามาไม่ได้นะครับยังเยอะยังคนเยอะ
โอ้แม่แล้วว่า
มารวยมารวย
เป้าหมายเดียวกันมันบ่ค่ะ
เป้าหมายเดียวกันค่ะมารวย
เอาอีกจักเทื่อแน่ถึง โอ้ยเอาเสือกอมาเด้อวันนี้เด้อ
อาจารย์ผลไม้เก้าอย่างมาแล้วนะคะ
โอ้สาธุครับ
จัดให้แล้วจัดแล้วค่ะ
กะงวดหน้ากะปล่อยไปแล้วแต่ว่าได้ข่าวว่าอันแห้งเลย
อันแล้วค่ะอันเรียบร้อย
ครับ กะมีศูนย์น่ะล่ะศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่ล่ะแล้วก็เขาถ่าถูกปูมันยังถือว่าอัน
ค่ะ
ครับถ่าถูกปูได้คันในจุดดอกครับตางวดนี้หาซื้อบ่ได้ก็ขอโทษเด้อครับเด้อมันก็แปดงวดแล้ว
เอาให้
มันก็แปดงวดแล้ว
นี่ได้สอง
อ๋อผู้ใดผู้ใดได้จักงวดแล้วแน่นี่
สองงวดค่ะ
อ๋อมีไผได้เกือบแปดงวดเลยวะ
ข้างหลังได้แปดงวดค่ะ
อ๋อ
ข้างหลังได้แปดงวดค่ะมาใหม่ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ใหม่สมาชิกใหม่ เอฟ ซี แปดงวดหลาย
ครับ
เพิ่งมาสองครั้งเนี่ย
อาจารย์อาจจะเลี้ยวไปว่าทัวถึงนั่นจักสีเลี้ยวหาไผ
สาธุค่ะ
ครับกามือนี่อันท้ายรูปคือที่เป็นแนวใหม่เนาะไอ้ ฮะ อ่าเดี๋ยวเฮา เดี๋ยวผมเปิดดวงเคาะเคาะเคาะหัวแล้วเขาย่างออกแล้วก็เดี๋ยวไปแห่ก่อนที่ท้ายรูปท้ายหยังหลังแห่มาแล้วเขาจังว่ากันเนาะเพราะว่าบ่ตันเขานัดเขาบ่ายสามตอนนี้มันสิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาพนมมือขึ้นพร้อมกันอ่าเปิดเนี่ยแล้วเขาย่างออกนี่ได้เลยเด้อครับเด้อครับ
คนเยอะมากค่ะพี่น้องคนละ
ได้เอ้ย อ่ะ
หลาย
พนมมือขึ้นเด้อตั้งจิตตั้งใจไม่ไม่ไม่
คือทำตำนาน
เดี๋ยวอาจารย์สิพาไหวปูกันเด้อเขาก้าวตามอาจารย์เด้อ
อ่ะคนเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับคนเยอะข้างนอกก็มาไม่ได้เลย
กล่าวตามอาจารย์เด้อ
อันนี้มันเป็นไรสดไง
นะครับใครอยู่ข้างนอกเนาะ
ไรสด
ก็ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
มันมาเป็นช่วง
ขอให้ถูกหวยมีเบอร์เด้อ
วันนี้คนคนด่ากับหลายคือกันนะครับเด้อมันบอกว่าเฮาแม่นหลังหวยออกแม่นอยู่บ่ สำนักเขาเข่าก็คือเข่าเด้อครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมบอกอยู่ตลอดห้ามตัดเลขผมบอกผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นล่ะ
ออกตัวตัด
ลางคนแปดงวดแล้วก็ตัดคือเก่า เขาจนเหมือนหนีกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเขาตั้งนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามนะครับเด้อกายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตานาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อาบอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ของแล้วก็ขอพรน้ำปู
คุณคุณพี มาปูทางบ้านเลขที่สี่ทับแปดทับยี่สิบหมู่ที่
ขอให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าถึงเลขเด้อปู่เด้อ
ตำบลยางอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อ่า แหมคน พี่น้องไล่สดครับคนเมืองเท่าไหร่
ขอให้ผู้ขาหมดหนี้หมดสินแล้วก็ช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี
ที่พันกลัวครับอาจารย์
จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
ทำตกมา โทรศัพท์กับสร้างให้
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อสาธุสาธุสาธุ
อย่าขอเกินเด้อล่ะ กามือว่านมีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นกับมาเนาะครับน้องงวดต่อไปให้เป็นเฮาเด้อ
ครับ
เฮาก็ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้อกะอาจารย์กะ ว่าศูนย์นี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เลขก็มีเข่ามีหลุด
ครับ
กะถ้าหลุดก็คือหลุดถ้าเข่าก็คือเข่าเด้อ
ครับ
กะให้ตามต่อจนกว่าเขาติดตายจากกันนะครับ แล้วก็จำคำผมไว้ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ เมื่อดอกไอ้อาย เดี๋ยวเขาจะเบิกเนตรแล้วก็ย่างวนออกไปเลยเลยนะครับเด้อแล้วก็ไปเตรียมตัวแห่พักตามอัธยาศัยตันที่ท้ายรูปคือสิบ่ได้ทันเวลาดอกครับเดี๋ยวเขาแห่แล้วอีกอย่างจังว่ากันครับ
โอ้ย
ปริตวานะเมตังสักเมตามะคัตตาอะวิคิตจิตาวเนตังปนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจะตังลิเค
เปิดโชคเปิดดวงนะคะ
เปิดโชคเปิดดวงนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายตุเทวาชละทละวิสเมยกะคันธพนาคาติทัสสาสันติเกยัง
คุณผู้ชมที่ชมอยู่พิมพ์สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเด้อช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ
มุนีวาราวจนังสาธโมเมสุนันตุธัมมัสสมนกาโรยมทันตาธัมมัสสมนกาโรยมทันตาธัมมัสสมนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
อุปะ โตนาคิตัจจะมหาราโภโยนาคาคติกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเขาเคาะแล้วเขายางออกได้เลยนะครับด้วยเคลียร์ทางเลย
ใส่รองเท้าได้ไหมลูก
เดี๋ยวครับแบ่งทุกคนนะครับจะเหี่ยกันนะครับ